بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงโปรดประสบแด่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน อันนี้ก็มาพบกัน นะครับอีกครั้งหนึ่ง ผมจะได้นำเสนอเรื่อง ของการตัฟซีรก็คือบอกข่าวดี วะตะฮนีอะห์การอวยพรบิลค็อยร ด้วยความดี คนเรานั้น นะครับต้อง ควรที่จะพูดข่าวดีพูดสิ่งดีๆพูดสิ่งที่เป็นให้การให้กำลังใจซึ่งซึ่งกันและกัน อย่าได้พูดในสิ่งที่เป็นการให้ร้าย หรือว่าพูดทำให้อีกฝ่ายหนึ่งตระหนกตกใจ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ดี ในพระมหาคัมภีร์กุรอานเราได้ตรัสว่า ฟะบัชชิร อิบาดิลลซีนยัสตะมิอูนัลกอล วะยัตตะบิอูนะอัห์ซะนะ ท่านจงบอกข่าวดี กับบ่าวซึ่ง เมื่อได้ยินคำพูด คำเตือนแล้วเขาก็ปฏิบัติตามด้วยความดี การตักเตือนนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่ในที่หะดีษบอกว่าอัดดีนุนะซีฮะห์ ศาสนาคือการตักเตือนแต่นี้ผู้ที่ได้ยินคำตักเตือน คำบอกกล่าวเนี่ย เขาไม่เคือง และก็ปฏิบัติด้วยความดี เราบอกฟะบัชชิร จงบอกข่าวดีกับคนประเภทนี้นะครับ ที่บ้านเราเนี่ย บางทีมีการเตือนมีการบอกกัน แต่กับแสดงอาการที่ ตรงกันข้าม แหมแกมาแกเป็นใคร มาเตือนฉัน หรือมองคำตักเตือน เป็นการตำหนิ อันนี้ก็ไม่ถูกต้องสำหรับผู้ศรัทธานั้น เวลาได้ยินคำเตือนเขาเตือนอย่างถูกต้องเขาก็เอาคำเตือนนั้นมาปฏิบัติ คนประเภทนี้ เราใช้ให้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกข่าวดี ก็คือสวนสวรรค์ ฟะบัชชิรอิบาดิลลซีนยัสตะมิอูนัลกอลฟะยัตตะบิอูนะอัห์ซะนะ หรืออีกโองการหนึ่งพระองค์ตรัสว่า ยุบัชชิรุฮุมร็อบบุฮุมบิเราะห์มะติมินฮุ วะริดวานินวะญันนาตินละฮุมฟีฮานะอีมุนมุกีม เพราะผู้อภิบาลของเขานั้นทรงบอกข่าวดี ด้วยพระเมตตาของพระองค์ด้วยความพอพระทัยจากพระองค์ ข่าวดีก็คือสวนสวรรค์ที่พวกเขาจะพำนัก อย่างมีความสุข ตลอดไป อันนี้นะครับอัลเลาะห์ก็บอกข่าวดีไว้แล้ว สำหรับคนที่ เชื่อฟังปฏิบัติตาม พระองค์ ก็คือสวนสวรรค์ ฉะนั้น การที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่ง รอซูลมาก็เพื่อมาบอกข่าวดี ว่า คนที่ปฏิบัติตามสิ่งที่นบีได้นำมาสอนนั้นได้สวนสวรรค์ และบอกข่าวร้ายก็คือคนที่ปฏิเสธอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปฏิเสธคำสอนจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เขาก็จะรับการลงโทษนี่อันนี้ศาสนาบอก ไว้ชัดเจนนะครับ จากเรื่องการบอกข่าวดี บางคนอาจจะได้ลูกนะได้ ลูกชายก็บอก ในกุรอานเนี่ย อัลเลาะห์ทรงแจ้งข่าวดีกับท่านนบีอิบราฮิมฟะบัชชารนาฮูบิกุลามินฮาลีม เราได้แจ้งข่าวดีกับเขาว่าจะมีบุตร ที่มีความอดทน วะละกัดญาอะรุซุลุนาอิบราฮิมบิลบุชรอ พระองค์บอกว่าเราได้ยืนยัน กับ รอซูล ยืนยันว่า ก็คือรอซูลในที่นี้หมายถึงมลาอิกะฮ์มายืนยันท่านนบีว่า จะได้รับข่าวดี นะครับนบีอิบราฮิมก็คือว่าจะได้ลูก คือ ได้ลูกเป็นนบี ตอนที่ ญิบรีลมาบอกมลาอิกะฮ์มาบอกข่าวดีเนี่ย ท่านนบีอิบราฮิมตอนนั้น อายุร้อยนะ พระนางซารอนี่เก้าสิบเก้า มาบอกข่าวดีในกุรอานบอกว่าอิมรอวะอิมรออะตุฮูกออิมะตุนฟะดะฮิกัน ภรรยาของนบีอิบราฮิมยืนนี่ หัวเราะเลยนะจะเป็นไปได้ยังไงว่า อายุป่านนี้จะมีลูกได้ แต่นี่เป็นนะประกาศสิทธิ์จากอัลลอฮ์ ในกุรอานได้บอกว่าฟะบะชัรนาฮาบิอิสฮาก เราได้บอกข่าวดีกับนางว่าจะได้ ลูก ชื่ออิสฮากซึ่งเป็นนบีติดตามมา ว่ามินวารออิสฮากยะกูบ และหลังจากอิสฮากก็ให้นบีอีกก็คือท่านนบียะกูบนะ อันนี้เป็นเรื่องของการ บอก ข่าวดีซึ่งกันและกันนะครับ เราจะ ไม่ควรพูดอะไรที่ ให้ตระหนกตกใจ เป็นเรื่องของข่าวร้ายนะครับคำพูดที่ดีนั้นควรที่จะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ท่านอัมรุบนุอาสเนี่ย ท่านได้เล่าว่าเมื่อก่อนก่อนที่เข้ารับอิสลามเนี่ย ท่านเป็นคนที่ ยังไงเกลียดท่านนบีมาก เกลียดถึงขนาดว่า อยากจะฆ่าท่านนบีเลย แต่พอ หลังจากนั้นนะครับอัลลอฮ์ก็ฮิดายะห์ ให้อัมรุบนุอาส เข้ารับอิสลาม อัมรุบนุอาสก็ยัง คล้ายๆว่า ยังไม่มั่นใจหรือ ไม่สบายใจว่าอดีตนั้น เขาเคย เกลียดชังท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่พอเข้ามาอิสลามเข้ารับอิสลามแล้วเขาก็เล่าว่าวันหนึ่ง ฉันได้มาหาท่านนบี ฟะกุลตุอัฟสุดบิยามีนิกะ ฟะ ฟัลอุบาจิอุกะ พอท่านรอซูลขอให้ท่าน แบมือมา ฉันเนี่ย จะอุบาญะห์กับท่าน ฟะบัซตะยามีนะฮูท่านรอซูลก็แบมือ ยินดีที่จะ ให้คำอุบาญะห์กับอัมรุนอาส แต่อัมรุนอาสบอกว่าฟะกอบัตตุยาไดยาดีแต่ฉันนี่กลับกำมือ ไม่ยอมไป แตะมือท่านรอซูล ฟะกอละมาละกะยาอัม ท่านเดินไปอ้าวอัม ท่านเป็นอะไรเนี่ย กุลตุอารัตุอันอัชตริตะ อัมก็พูดว่าฉัน อยากจะอุบายะห์แหละแต่ว่าขอขอเงื่อนไขหน่อยได้ไหม อ๋อละ ดัชตริตุบิมาซา จะมีเงื่อนไขอะไรล่ะอัมเอ้ย กุลตุ อัยยูฟิรลี เงื่อนไขฉันก็คือ ขอให้อัลลอฮ์ได้อภัยโทษต่อฉันด้วย ให้ฉันได้รับการอภัยโทษด้วย เพราะ ก่อนหน้านี้ก่อนรับอิสลามฉันเกลียดชังท่านเกลียดถึงกระทั่งว่าอยากจะฆ่าท่านเลย แต่พอตอนนี้ ฉันเข้ารับอิสลามแล้วเนี่ย ขอให้อัลลอฮ์อภัยโทษ ให้กับฉันหน่อยได้ไหม ในบาปที่ผ่านมา ก็ล่ะ ท่านนบีก็ตอบว่า อามาอาลิมตะ อันนันอิสลามยะฮดิมุมากอบละฮู อามเอ้ย เจ้าไม่รู้หรอกว่า อิสลามนั้นมันได้ไปลบล้างหรือไปทำลาย ความผิดที่มาก่อนหน้านั้นหมดในยุคยาฮิลียะห์น่ะ พอท่านเข้ารับอิสลามมันไปลบล้างหมดแล้ว นะ หรือท่านเคยเป็นศาสนาอื่นมา เคยบูชาเจ้าเวทเคยเชื่อ ผีสางนางไม้ แต่ว่าเมื่อท่านมาเข้ารับอิสลามเนี่ยและเข้าใจอะกีดะห์ที่ถูกต้องนั่นนะมันลบล้างไปหมดแล้ว นะ ว่าอันนันฮิจเราะตะยะฮดิมุมากับละฮาเช่นเดียวกันการฮิจเราะห์ จากมักกะมาสู่มะดีนะห์นี่ก่อนมักกะจะเคยไปมันก็ลบหมด ว่าอันนันฮัจญะยะฮดิมมากับละฮูการทำฮัจญ์ก็เหมือนกัน ทำฮัจญ์ มาบรูตก่อนหน้านั้นท่านจะเคยทำผิดอะไรก็แล้วแต่ ฮัจญ์นั้นมันได้ลบล้างความผิดให้กับท่านหมดแล้ว นี่คือ คำสอนจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่บอกข่าวดีให้กำลังใจ กับผู้ที่ทำความผิดทั้งหลายว่าเมื่อเขาเตาบัตตัวเขาเข้ารับอิสลามแล้วเนี่ย การเตาบัตตัวของเขาการเข้ารับอิสลามของเขามัน ไปทำลายหมดเลย นะวันนี้ท่านรอซูลบอกว่าอัตตาอิบุมินันซัมกะมันลา ซัมบะละฮูคนที่สำนึกผิดเนี่ยเท่ากับเขาไม่มีอะไรไม่มีบาปอะไรอีกแล้ว นะครับนี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องให้ความ สำคัญและพยายาม บอกข่าวดีให้ซึ่งกันและกัน อย่าไปบอกว่าโอ๊ยแกทำผิดมาเยอะแยะ ยังไงก็อัลเลาะห์ไม่ ไม่ไม่ลบล้างความผิดให้แล้ว อย่างนี้ก็ทำให้คน ทำบาปอยู่เรื่อยไป เหมือนอย่างหะดีษที่ชายคนหนึ่ง ฆ่าคนมาเก้าสิบเก้าคนแล้วจะเตาบัตไปถามคนที่ทำอิบาดะห์บอกฉันจะกลับตัวได้ไหม คนนั้นบอกว่าไม่ได้หรอกบาปเก้าสิบเก้าคนเยอะแยะนี่ มันก็เลยฆ่า ฆ่าอีกคนหนึ่งนักนัก นักบวชนักพจน์คนนั้นเป็นคนที่ร้อย แต่มาถามคนที่มีความรู้คนมีความรู้บอกได้ อะไรล่ะจะมาห้ามการเตาบัตการกลับตัวไม่มีใคร นะแต่ก็แนะนำว่าท่านเนี่ย ต้องเดินทางจากเมืองนี้ไปอยู่อีกเมืองหนึ่ง เพราะอะไรล่ะครับเพราะถ้าอยู่เมืองนี้ท่านเผลอเตาบัตไม่ได้เดี๋ยวมีคนยั่วท่านก็ทำไปอีก นะคนมีความรู้คนนั้นก็บอกว่าเออท่านไปอีกเมืองหนึ่งแล้วกันตรงนั้นมีคนดีท่านไปอยู่ทำดีกับเขา ปรากฏว่าเดินทางไปแล้วไปอายันไปจบตรงนั้นเลย นะหะดีษก็เล่าแต่ว่ามาลาอิกัตที่จะลงโทษก็มันจะมาเอามายัดไป มาลาอิกัตแห่งความดีก็ไม่ได้คนนี้เขาเตาบัตตัวแล้ว มาลามาลาอิกัตจะลงโทษมันเพิ่งจะเกาเตาบัตตัวเองจะมาได้ไง สุดท้ายอัลลอฮ์ก็ส่งมาลาอิกะฮ์อีกท่านหนึ่งบอกว่าให้วัดเส้นทาง ว่ามันอยู่ไปทางไหนถ้ามันอยู่ในทางเมืองเดิมก็เอาไปลงโทษแต่ถ้าพ้นแล้วก็ไปสวรรค์ สุดท้าย ระยะทางที่ มาลาอิกะฮ์ได้วัดก็คือชายคนนั้นได้เสียชีวิตพ้นเขตที่จะเข้าเมืองอีกแล้ว ก็มาลาอิกะฮ์รอห์มัตก็นำเข้าสวรรค์เห็นไหมครับว่า นี่คือความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนเราจะ ยังไงครับจะต้นไม่ดียังไงแต่ถ้าปลายดีเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์ ก่อนจบชีวิตได้กล่าวกะลิมอชะฮาดะห์ได้สำนึกผิด แล้วก็ตายไปก็ถือว่าเป็นความโชคดีแต่เขาคนนั้น แต่ว่าคนเรานั้นมันไม่รู้หรอกครับว่าอาญัลจะมาเมื่อไหร่ เราก็ต้องทำดีตลอดไปทุกวี่ทุกวันเป็นเสบียงของเราว่าถ้าเรากลับไปหาอัลเลาะห์แล้วกลับไปรับความดีจากพระองค์นั่นเองนะครับครับ วันนี้ สั้นๆนะครับจาก ช่วงของ เสบียงธรรมหรือช่วง พบกันเนี่ยก็หมดเวลาลงพบกันใหม่ใน โอกาสต่อไปนะครับอัลลอฮุวะลีตอฟิกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ